ทิวาโต เอวังตวังวิจโยโหหิชยาสุชยมังคะเรอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโป
ใช่ ใช่ ใช่
เรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโม ตติสุนาคาตังสุมังคลังสุปาภาตังสุโหติตังสุขโนสุโม โตจะสุเยทังรัมมจา
เอาเดินตามมาเดินตามมาด้วยเดินตามมาด้วย
ริสุปทา
เดินตามมาด้วยนะครับเพื่อสายสิญจน์จะได้ไม่ขาด
กินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกาตวานรพันตันเทปทากิเนชยันโตโพธิยาโมเรสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวะวิจโยโหหิจยาสุจยมังกะเรอป
ให้เศร้า
ราชิตปัลลังเกสีเสปตวิโภคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอากาปโตปโม
เอาให้แน่น
ทติสุนักกาตังสุมังครังสุปะพาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยขังรัมมจาริสุปทากินากายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกาตวา
เอาให้แน่น แม่เป็นไงมั่ง มันก็ สมๆซึม ทำไมไม่ไปโรงพยาบาลๆไม่ไปไปเขาให้กลับ
นรพันตันเท ปทากิเน
ไปแล้วเขาให้เช็ดตัวอย่างเดียวแล้วเขาให้กลับแล้วเขาบอกว่าให้มารักษาตามอาการมังงา
ชยันโต โพธิยามุเรสักยานา
น้ำหนักเขาไม่ได้เป็นอะไรใช่น้ำหนักลูกไปเลย
นันทิวัต โนเอวังตวะวิจโยโหหิจยาสุชยมาคะเร
แต่แม่เขา จองก็ดอกเล็กแต่เขาเดินได้
อป
ก็
ราชิตปัลลังเก
อาสามวันดีสิวันไข้เหมือนกันแม่ก็สามวันดีสี่วันไข้
สีเส ปตวิโปคะเร
แต่เขาเดินไม่ได้ ก็เหมือนก็ตรงข้ามกับพ่อมันก็คนดูแลยายหงาก็คนดูแลตาจง
อภิเส เก สัพพพุทธานัง
ตรงพ่อดูแลตัวเองด้วยนะเห็นไหมงาเป็นไรไปจะทำไงเออ
อาคาป โต ปโม ตติสุนะกาตังสุมังครังสุปะภาตาสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิงขังรัมมจา
นางงาเขาไม่ได้เป็นอะไร เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเขาจะมาบวชลูกไอ้ทูนอยู่แล้ว แต่ตาทูนก็ไป ยังดียังบวชพระไปตอน
ริสุปทากินากายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินัง กัมมังปณิทิเตปทากินาปทากินา
ก็ลุงลุงก็
นิกาตวานรพันตันเท
อยู่แถวๆนั้นเนี่ย
ปาทากิเนสเพพุทธาภราปตาปัจเจกานันจยะหรังอรหัน ยะเตเชนาราคันพันธามิสัพพะโส
ก็เป็นอันเสร็จพิธีในการยกเสาเอกเสาโท
เฮ้ย
เอกตอนนี้จะยกเสาโท ก็ขอเรียนเชิญนะครับออกมาร่วมจับสายสิญจน์นะครับต่อ
เมื่อกี้ไม่เห็นพี่อ้วนกับพี่ใจ เอ๊ะมองข้ามไป
มองนี่เขาข้ามด้วยนะ ตัวออกใหญ่
ตัวออกใหญ่นึกว่าตัวเล็กลงไง
ถ้าช่างพร้อมส่งสัญญาณด้วย
หันโต
วันที่ 21 มกรา เป็นวันฉลองโดมนะครับก็กำหนดแล้วก็ขอเรียนเชิญนะครับท่านใดที่กระผมได้ประชาสัมพันธ์ไปแล้วพบ นะครับโดมหลังใหม่นะครับซึ่งนี้ ก็ขอเรียนเชิญนะครับท่านที่ยังเดินทางมาแล้วยังไม่รับประทานอาหารก็เรียนเชิญที่โรงทานท่านใดที่ทานแล้วก็ขอเรียนเชิญด้านบนกันศาลาการเปรียญ นะครับเดี๋ยวจะถวายพระทหารเพลพระคุณเจ้านะครับ แล้วก็จะประกอบพิธี
โอ้ขอมั่งขอมั่ง
กรานกฐินแล้วก็ถวาย